You save me time and time again when you're with me. It's
ไอ้ตอง มานี่มา โต๊ะอยู่นู่น
แต่มึงบอกบุฟเฟ่ปิดแล้วไงวะ
ก็ปิดแล้ว แต่วันนี้โรงแรมเขาเลี้ยง drink ฟรีอ่ะ ไม่โชคดีชิบหาย
จริงเหรอวะ เฮ้ย เจ๋งว่ะ มึงนี่มากับดวงดีว่ะไอ้ก้า
งั้นวันนี้เดี๋ยวเช็ดดวงกูเลี้ยงแล้วกันเพื่อน
ดูนู่นดิอย่างสวยอ่ะ
โอ้โห โอ้โห เฮ้ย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  หยุดดูได้แล้วหยุดดูได้แล้วมาชนกันได้แล้วมา
มาชน
มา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 
เดี๋ยวนะ
เฮ้ย กินน้ำเปล่าได้ไงเนี่ย
เออ
วาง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 
เที่ยวที่กินน้ำเปล่าได้ไง
ไปจัดจัดจัดเร็ว
เดียวชิมชิม
ลองดูแต่แตะ
โอ้โห
นิดเดียวอะ
ไม่เอามึงกูไม่กิน
มาเที่ยวทั้งที
เฮ้ย งั้นเอางี้เรามาเล่นเกมกันดีกว่าใครแพ้ ดื่มช็อต
เอาเปล่าเอา
เอาเปล่า
เอา
เอา
ห้ามปฏิเสธเว้ยต้องเล่นมามามาเดี๋ยวกูเคลียร์โต๊ะเคลียร์โต๊ะ
เฮ้ย ไอ้ตอง
ดื่มจัดไป
อะไร
ไม่กิน
ไม่ได้
ไม่ได้เร็วๆกินเลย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 
เฮ้ย
ผมดื่มแทนตองไง
เฮ้ย
เย้
เย้
เอามาต่อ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 เร็วเร็ว
ได้ได้ได้
มาเป็นแวมไพร์นะไม่เมาหรอก
หมุนหมุนหมุน
ดื่มดื่มเลยดื่มเลยดื่มโอ้โห กินเลยกินเลยโอ้
เมาขนาดนี้ จะปกป้องผมยังไงครับคุณบริการ
เมาอะไร เมา
เฮ้ย คุณ จะเก็บไว้ล้อยันแก่เลย
โอ้ย ไหวไหมเนี่ยก้า
เฮ้ย
ไหวไหวไหว
มันไหวเว้ย
เห็นปะ
ไหว
เนี่ยกูยืนตรง
ดู
เป๊ะ
เห็นปะ
ร้อยแปดสิบ
แปดสิบเลยไม่มีแปดสิบห้าไม่มีแปดสิบสี่แปดสิบเลย
ผมไปเข้าน้ำก่อน ไม่ต้องห่วงไม่ต้องห่วง
ไม่ห่วงไม่ห่วงแล้วไม่ห่วง
เดี๋ยวกูพาไปโอ้ย
กูไหวไหวจริง
ยืนยืน เป้โดม ฝากมาร์กด้วยนะ
ได้เลย
เออไปเลยไม่ต้องห่วง
ไปไปไปเดินนะมึง
ต้องให้ผมไปด้วยไหม
ไม่ต้องคุณ
แน่ใจนะ
แน่ใจ
บอกมึงแล้วว่ากูไหว
ไหวอะไรสภาพเนี้ย
ไอ้ตรงอย่าเดินเบี้ยวแล้วแล้วกูจะถึงห้องน้ำไหมวันนี้
กูเหรอเดินเบี้ยวขอโทษนะครับ
น่ากินเยอะ
มีนาลูก
มีนาอยู่ไหนลูก
มีนา
ขอโทษนะครับเห็นน้องมีนามาเล่นแถวนี้บ้างไหมครับ
มีนา อ๋อ ไม่เห็นตั้งแต่เมื่อเช้าเลยนะครับ
ทำยังไงคุณ
เดี๋ยว ใจเย็นก่อนนะครับเดี๋ยวผมช่วยหา ล่าสุดเจอน้องที่ไหนครับ
ล่าสุดเนี่ยเจอน้องแถวสระน้ำอะครับ
งั้นเดี๋ยวผมช่วยหาอีกแรงนะครับ
ไปคุณ
ค่ะขอบคุณนะคะมีนา
มีนา
ไอ้ก้า มึงเสร็จแล้วมึงรอหน้าห้องน้ำนะเดี๋ยวกูมารับ มีนา มีนาอยู่แถวนี้หรือเปล่า น้องมีนา มีนา น้องมีนา อยู่นี่นี่เอง พ่อแม่เรากำลังหาอยู่เลยนะ
พี่ตองช่วยไปหยิบของที่ห้องเป็นเพื่อนหนูหน่อยได้ไหมคะ
เราควรไปบอกพ่อแม่ก่อนดีกว่าไหมว่าเจอน้องมีนาแล้วเราจะได้หายห่วง
พอดีหนูมีของจะเซอร์ไพรส์พ่อกับแม่อะค่ะ นะคะ
ก็ได้ งั้น เดี๋ยวพี่ไปเป็นเพื่อนนะ
อ้าว ตองยังไม่กลับมาโตอีกเหรอ
ยังไม่เห็นเลย
ตองหายไปเหรอ
ไม่น่ามั้งน่าจะรออยู่ในห้องน้ำอ่ะ
อ้าว โอ้อ้าว
น้องมีนา มีอะไรให้พี่ช่วยหรือเปล่า น้องมีนา น้องมีนาเป็นไรอ่ะ น้องมีนา ตั้งสติก่อน น้องมีนา
ผมขอเลี้ยงไวน์พิเศษแก้วนี้แทนคำขอบคุณแล้วกันนะครับ